สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กแบ่งขายนะคะทำเลดีนะคะ ตรงนี้ติดคลองด้วยเนาะพิกัดอยู่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ ขนาดเริ่มต้นคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา จนไปถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท จนถึงตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ ตรงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนาะลูกค้าสามารถไปยื่นกู้กับธนาคารได้นะคะ ที่ดินเปล่าสามารถยื่นกู้ได้เหล่งจะพายื่นกู้นะคะ ถ้าหากใครมีเครดิตดีนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่บริเวณหน้าโครงการที่ดินนะคะ หน้าโครงการที่ดินนะคะ นี่ จะมีป้ายติดว่าขายที่อยู่นะคะ ตัวหน้าโครงการที่ดินนะคะจะอยู่ห่างจากถนนสุวรรณสอนนะคะ ถนนสุวรรณสอนจะอยู่ ด้านขวามือของเหล่งนะคะ ห่างจากถนนสุวรรณสอนเพียง สามร้อย เมตรเองนะคะ ตลาดบ้านพริก สามร้อย เมตรเนาะ ตรงนี้ใครอยู่ตรงเนี้ยก็จะเดินทางไปตลาดค่อนข้างสะดวก ตลาดบ้านพริกจะมีขายตอนเย็นเนาะ แล้วที่ตลาดบ้านพริกก็จะมีของมีร้านขายยานะคะ มีมินิบิ๊กซีเนาะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ แล้วก็มีร้านของชำเนาะตรงบริเวณตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่เจริญมากเลยเนาะ ใครที่อยู่แถวเนี้ยก็จะ เรื่องของกินนะคะ ไม่ขาดเลยนะคะ จะเดินทางสะดวกเนาะ แล้วก็ถ้าไปทางด้านซ้ายมือของเหล่งด้านนี้นะคะ จะเป็นวัดศรีสุวรรณนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ หกร้อย เมตร ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ จะมีประชาชนสัญจรค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่ามันมีตลาดตลาดนัดบ้านพริกเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะ บริเวณว่างๆตรงนี้จะเป็นที่สาธารณประโยชน์เนาะ เผื่อทางอบต.เขามีโอกาสขยายถนนนะคะ เราก็จะได้อานิสงส์ด้วยนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ซื้อแปลงแรกนะคะ นี่แปลงแรกของเราเลยเนาะ ใครที่ซื้อแปลงแรกก็คือฝั่งแปลง เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนี่ย ถ้าอยาก ทำธุรกิจเนี่ย พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยสามารถทำที่จอดรถไว้ได้นะคะเป็นที่จอดรถเลยเนาะ แปลง เอ หนึ่ง และแปลง บี หนึ่ง นะคะ จะมีขนาด สองร้อย ตารางวานะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย บาท ในโครงการของเรานะคะ เจ้าของทำถนนคอนกรีตไว้นะคะ กว้าง ห้า เมตรเลย ลงทุนทำให้เนาะ แล้วก็มีทำรั้วคาวบอยตรงมุมไว้ให้นะคะ แล้วก็เดินท่อประปาไว้ แล้วก็ปักเสาไฟไว้ให้ด้วยเนาะ ราคาที่เหล่งแจ้งเนี่ย เจ้าของเขาออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ แล้วก็ใครสำหรับ สำหรับใครที่อยากจะยื่นกู้กับธนาคารสามารถยื่นกู้ได้นะคะ เจ้าของอนุญาตยื่นกู้เนาะแล้วก็มาปรึกษาเรื่องสินเชื่อก็มาปรึกษาได้นะคะเหล่งยินดีให้คำแนะนำนะคะ จะมีตอนนี้เราอยู่บริเวณแปลงแรกนะคะแปลงแรกถ้าเป็น ถ้าเป็นแปลง ที่หันหน้ามาทางทิศใต้นะคะก็จะเป็นแปลง เอ หนึ่ง เนาะถ้าหันหน้าทางทิศเหนือจะเป็นแปลง บี หนึ่ง นะคะขนาดสองร้อยตารางวาเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ ห้าพันแปดร้อย บาทเนาะ บริเวณตัวที่ดินนะคะหน้ากว้างที่ติดถนนคอนกรีตในโครงการนะคะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตในโครงการเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะ กว้างประมาณสี่สิบสองเมตรนะ สี่สิบสอง เมตรเลยนะ แล้วก็ ความยาวนะคะความยาวด้านหน้าเนี่ยทั้งสองแปลงเลยทั้ง เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนี่ยความยาวอยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตรห้าสิบนะคะ สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะคะนี่ ส่วน ด้านด้านด้านอีกอีกความ เราก็จะสังเกตง่ายๆนะคะ แต่ละแปลงเนี่ยค่ะเจ้าของเขาก็จะทำขอบรั้วคาวบอยไว้ให้นะคะ ส่วนด้านหลังแนวเขตด้านหลังเนี่ยค่ะด้านหลังแปลงเนี่ยก็ฝั่ง เขาจะทำฝั่งด้านหลังเขาจะทำรั้วลวดหนามไว้เนาะ เรามาอยู่นะคะเราก็ทำรั้วเติมอีกนะคะรั้วเติมอีกสามด้านเนาะ เพราะว่าด้านหลังทุกแปลงเจ้าของเขาก็จะล้อมรั้วลวดหนามไว้นะแล้วก็หมายเลขป้ายก็จะมีทั้งสองฝั่งนะคะ เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง เนาะเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทแปลงนี้ราคาจะสูงกว่าแปลงอื่นๆเพราะว่ามันติดถนน สาธารณะนอกโครงการเนาะถนนในโครงการก็เป็นสาธารณะนะคะ จะได้ถนนสองด้านนะคะแปลง เอ หนึ่ง และ บี หนึ่ง ได้ถนนสองด้านเหมาะสำหรับคนที่จะทำมาค้าขายทำธุรกิจนะคะ แล้วก็จะมีที่สาธารณะเอาไว้จอดรถด้านหน้าได้นะคะเผื่อทำร้านค้าเนาะ เขาจะเดินท่อท่อน้ำทิ้งไว้ด้วยนะคะท่อระบายน้ำไว้นะในโครงการเนี่ย แล้วก็ปักเห็นไหมปักท่อประปาเอาไว้นะคะ แล้วก็ปักเสาไฟไว้เนาะ เดี๋ยวเหล่งพาไปดูจนสุดเลยนะคะที่ราคาที่ถูกที่สุดก็คือ ติดน้ำนะคะด้านหลังจะเป็นที่ที่มันติดน้ำตารางวาละ สี่พันห้าร้อย แต่ว่าเนื้อที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดตารางวานะจ๊ะ อันนี้นะคะพอเข้ามาก็จะเป็น เอ สอง อะค่ะ เอ สอง จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวานะคะ เอ สอง หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา หน้ากว้างอยู่ สามสิบ เมตรนะคะ ยาวประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะคะนี่ ส่วน บี สอง นะคะ บี สอง จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรเนาะ แปลง เอ สอง นะคะ จะตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาท บี สอง ก็เช่นกันนะคะ จะตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทเนาะ แล้วก็แปลง แปลง เอ สาม นะคะ แปลง เอ สาม หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา เอ สาม หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา บี สาม หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา ตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะ เอ สาม เนี่ย เอ สาม นี่น่าจะกว้างอยู่ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสอง เมตรเนาะ ส่วน บี สาม นะคะ บี สาม หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา น่าจะกว้างอยู่ ยี่สิบสาม นะคะ ยาวก็ประมาณ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะ อันนี้ตอนเย็นนิดนึงนะคะ แดดกำลังจะหมด แล้วก็แปลง บี สี่ นะคะ แปลง บี สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา ตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทเนาะ บี สี่ จะติด จะติดน้ำนะคะ จะติดคลอง อยู่โซนหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนตรงนี้ บี สี่ จะติดคลองเนาะ นี่ขึ้นติดคลองเลย นี่นะคะ ตรงนี้ท่อเป็นท่อระบายน้ำเนาะ แล้วก็แปลงสุดท้ายนะคะ จะเป็น เอ สี่ นะคะ เอ สี่ เนี่ย เจ้าของลดราคาจาก ห้าพัน เหลือ สี่พันห้าร้อย บาทนะ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เหลือ สี่พันห้าร้อย บาท รูปแปลงมันจะ มันจะเป็น มีน้ำนะคะ มีน้ำที่แบบล้อมรอบสามด้านเลยนะคะ เอ สี่ น่ะ เดี๋ยวดูจากภาพมุมสูงนะ ภาพมุมสูงค่อนข้างสวยนะคะ มันจะเป็นแปลงที่เป็นแนวยาวๆเลยนะคะ ส่วนที่กว้างๆที่สุดก็คือท้ายแปลงเนี่ยกว้าง ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ความยาวอยู่ประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ส่วนที่แคบที่สุดนะคะ จะเป็นบริเวณตรงเนี้ย เนี่ยจะเป็นส่วนที่คอดอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ส่วนบริเวณที่คอดอยู่ตรงเนี้ยประมาณ สิบ เมตรนะคะ ได้นะคะ สิบ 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 กว่าเมตรได้ ส่วนที่คอดเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นแนวคอดเนาะ รูปแปลงมันจะเป็นโค้งๆ แต่มันเป็นที่ที่ติดน้ำนะคะ จัดวางจัดสรรปันส่วนดีๆอย่างเงี้ยค่ะ จะสวยอยู่นะ เพราะว่าจากภาพมุมสูงอะค่ะ น้ำล้อมรอบเลยนะคะ เนี่ยน้ำล้อมรอบไปหมดเลย น้ำล้อมรอบไปหมดเลย ตรงนู้นเขาก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อืม ที่ดินนะคะ ก็ไม่ต้องถมเนาะ เป็นที่ที่ไม่ต้องถม เจ้าของเขาก็พัฒนาไว้หมดแล้วนะคะ เนี่ยจะเป็นบริเวณคลองนะคะ เดี๋ยวมีผังแปลง เดี๋ยวเหล่งจะแนบให้นะคะ นี่มีแผนผังแปลงอยู่เนาะ นี่ตรงบริเวณ บริเวณคลองมีที่งอกอยู่นิดหน่อยนะคะ บริเวณท้ายแปลงเนาะ นี่เรายืนอยู่บริเวณท้ายแปลง ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าวัดระยะนะคะ ก็ จากถนนสุวรรณสอนเข้ามาเนี่ย สามร้อย เมตรนะคะ ตลาดนัดบ้านพริกก็ สามร้อย เมตรนะคะ วัดศรีสุวรรณนะคะ หกร้อย เมตร อบต.บ้านพริกนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะ ตรงวิหารแดงนะคะ ก็ประมาณ ห้า กิโล ที่ว่าการอำเภอบ้านนานะคะ บ้านนาเนี่ย แปด กิโล ตลาดหินกอง ยี่สิบ กิโลนะคะ นิคมนะคะ นิคมก็ ยี่สิบสอง กิโล โลตัสนะคะ ยี่สิบห้า กิโล โลตัสนครนายกนะ โลตัสนิคม นครนายก ยี่สิบห้า นิคม นิคมที่เหล่งบอกก็คือนิคมหนองแคนะคะ แล้วก็เขื่อนนะคะ เขื่อนขุนด่าน สี่สิบห้า กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เจ็ดสิบสี่ กิโลเนาะ ตรงเนี้ยความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ สิบเอ็ด เมตรนะจ๊ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะที่ดินแปลงนี้สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า นะคะ ถ้าฟังไม่ทันนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะคะ เหล่งจะมีภาพมุมสูงแล้วก็ผังที่ดินเอาไว้ให้ชมนะคะนะคะ ราคาเหล่งก็จะเขียนไว้ใต้คลิปเนาะ ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าอยู่ทำงานอยู่บริเวณวิหารแดงนะคะ หรือว่าอยู่บริเวณบ้านนาที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ